V Group V Care
สวัสดีครับ ผมวีรยุทธ์ผันไปจิตนะครับครูฝึกขับขี่ปลอดภัยบริษัทวีกรุ๊ปฮอนด้าคาร์ วันนี้นะครับเราก็จะมาบอกวิธีการตรวจเช็คนะครับรถยนต์ของเรานะครับหลังจาก วิ่งลุยน้ำท่วมหรือน้ำท่วมขังนั่นเองนะครับว่ามีวิธีการตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ตรวจเช็คพรมนะครับ พรมพื้นรถนั่นเองนะครับตรวจเช็คว่ามี น้ำเข้าหรือพรมเปียกหรือเปล่านะครับถ้าพรมเปียก ให้ลูกค้ารีบทำการแก้ไขนะครับให้เข้าศูนย์บริการนะครับเพื่อทำการถอดนะครับล้างทำความสะอาด ถ้าลูกค้าปล่อยไว้นานนะครับ ตัวนะพรมอาจจะเกิดเชื้อรานะครับหรืออาจจะต้องเปลี่ยนพรมเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำลูกค้าเข้าศูนย์บริการครับ ต่อมานะครับในการตรวจเช็ค นะครับ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับมีตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเคอันดับแรกนะครับตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับปกติระดับน้ำมันเครื่องนะครับจะมีขีดบนและขีดล่างนะครับในการบอก ระดับของน้ำมันนะครับแต่ถ้าระดับน้ำมันเครื่องเกินขีดมากนะครับให้สันนิษฐานว่าอาจจะมีน้ำเข้าไปในระบบเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับระดับน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์ก็เช่นเดียวกันนะครับจะมีขีดบอกตำแหน่งบนและล่างนะครับระดับน้ำมันเกียร์ต้องอยู่ในระหว่างขีดนั้น แต่ถ้าระดับน้ำมันเกียร์เกินขีดที่กำหนดมาก็สันนิษฐานว่าอาจจะมีน้ำเข้าไปในระบบเกียร์นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับกรองอากาศ ทำการถอดกรองอากาศนะครับ รถแต่ละรุ่นอาจจะ ล็อกของกรองอากาศอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นการตรวจเช็คนะครับว่า มีน้ำเข้าหรือเปล่านะครับโดยปกติแล้วนะครับเครื่องยนต์จะใช้อากาศดูดเข้าไปนะครับ เพื่อทำการจุดระเบิดนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราวิ่งลุยน้ำนะครับ น้ำก็อาจจะไปแทนที่อากาศนะครับและอาจจะเข้าไปในเครื่องยนต์เช่นเดียวกัน ข้อสังเกตก็คือก่อนที่จะเข้าเครื่องยนต์ก็จะผ่านกรองอากาศนี่เองนะครับถ้ากรองอากาศเปียกนะครับก็แสดงว่าอาจจะมีน้ำเข้าไปในระบบ นั่นเอง เราสามารถตรวจเช็ค ด้วยตัวเราเองง่ายๆนะครับ ครับถ้าหากกรณีที่เราขับรถลุยน้ำนะครับแล้วรถเกิดอาการดับนะครับและถ้าเราฝืนสตาร์ทต่อไปนะครับ แน่นอนครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ยเกิดความเสียหายแน่นอนนะครับและผลที่ตามมาคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่คือเครื่องยนต์ที่ รถลุยน้ำแล้วเกิดอาการดับนะครับแล้วลูกค้าสตาร์ทต่อจนรถขับไม่ได้นะครับซึ่งจะให้ดูนะครับซึ่งตัวสำคัญเลยก็คือก้านลูกสูบนั่นเองตัวนี้เป็นก้านลูกสูบปกตินะครับที่ไม่เกิดการคดงอนะครับแต่ตัวที่มีปัญหานะครับ แน่นอนครับนะเมื่อเราฝืนสตาร์ทต่อไปนะครับ ก้านสูบนะครับเมื่อเจอความร้อนแล้วก็เจอความเย็นนะครับแน่นอนครับก้านสูบงอนะครับตัวนี้นะครับทำให้ต้องให้เปลี่ยน ชุดโอเวอร์ฮอลใหม่เลยนะครับทั้งลูกสูบก้านสูบหรือเครื่องยนต์เองนะครับซึ่งจะเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการขับรถลุยน้ำถ้ากรณีที่รถดับนะครับ ไม่แนะนำให้ลูกค้าขับหรือสตาร์ทต่อไปนะครับ ต่อมานะครับอีกระบบหนึ่งนะครับก็คือระบบ เกียร์นะครับเกียร์ CVT หรือเกียร์อัตโนมัตินะครับก็คือระบบส่งกำลังนั่นเองนะครับ ระบบส่งกำลังนะครับในกรณีนี้นะครับก็คือน้ำเข้า นะครับน้ำเข้าก็คือต้องทำการนำรถเข้าศูนย์บริการตรวจเช็คนะครับ เพื่อนะครับตรวจสอบว่าน้ำเข้า จุดไหนบ้างนะครับเสียหายตรงไหนบ้างนะครับก็ทำการล้างนะครับล้างระบบเลยทีเดียวนะครับก็จะมีค่าใช้จ่าย เพิ่มมาเหมือนกันนะครับถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์หรือมีสาระนะครับสำหรับท่านที่ได้ดูนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ทำคลิปสิ่งดีๆนะครับให้ดูในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
V Group V Care